มาถึงโรงแรมแล้วจ้า มาถึงโรงแรมแล้วจ้า ชั้นแปดพี่น้อง รอแป๊บนึง ไป
แบบไหนนะ
แปดศูนย์หนึ่ง ซ้ายสิ แปดศูนย์หนึ่งไปเห็นบ่เลขเดี๋ยวซ้าย แปดศูนย์หนึ่ง ห้องน้องนาริตะ การ์ดอยู่กับแม่เลยบอก
ดึงออกได้แล้ว
อุ้ยแพ้วพาไปโรงแรมบ่อยจนหูจักเลยนะ ปาด ห้องคืออลังการแต่ว่า ห้องนาริตะคือเหมือนแท้
เหลือห้องสี่คน สงสัยคุณพ่อจะได้นอนคนเดียวนะคะ
โอ้โห <laughs> ปล่อยลูกฉันยังเนี่ย ปล่อยลูกข้าเดินนะ
ที่นี่คือที่ไหน
ขวดนมพี่น้อง
ที่ ลูกย่านไหมพ่อ
เธอกับถอดอากาศที่ล่ะ
อ่าจะไปไหนจ้า
ง่วงนอนแล้ว ตูตะง่วงนอนแล้วค่ะ
ดึงเดดีดึงเดดีดึงเดดีเดดีเดดีดึงเดดีเดดีเดดี
บ้านลึงยังไงก็ลึง
จ้าลูกจ้าจ้า
ห้องน้ำ ห้องพักที่สำหรับสี่คนเลยนะนี่ เพราะมันเหลือแค่นี้จริงๆไม่ใช่ว่าเปิดเพื่อวางรางการเลยพี่น้องมันเหลือซ้ำนี่อีหลี เหลือเตียงเดียวเตียงนี่แต่ว่าอีกห้องนึงที่เปิดไปน่ะ
จึงจึง
โดดีดงโดดีโดดีโดดีดงโดดีโดดีโดดีดง
เดดีดงบับเบิ
อ่ะเดินเดินมาดิเดินเรา
เดดีดงดับ
พ่อซื้อของเล่นมาให้หนูอยู่นะเดี๋ยวหนูพ่อลงมาให้พ่อขึ้นมาให้เด้อ โอเคเด้อ
อ่ะ
เดี๋ยวพ่อลงไปเอาของอยู่รถก่อนเด้อ
เดดีดงดับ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 
สำรวจห้องแล้ว
ดับ
สำรวจห้องแล้ว ชิโอเคเดี๋ยวพ่อมาแป๊บหนึ่งพ่อไปเอาของก่อนจ้า คุณพ่อก็จอดไว้ข้างล่าง จอดไว้ข้างล่างพี่น้อง ไปโซนนาริตะมา พ่อซื้อของเล่นมาให้หนูด้วย
ไปดูสิ ยายได้อะไรมา
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
โอ้ โห
เปิดเบิ่งดู
อะไรลูก
เปิดเบิ่งให้ดูลูก บ่เปิดหน่อยค่ะมาสิหูตี นี่ไง นี่ไงตุ๊ตะปูนปูน
แน่นอนแล้วนะ
ปูนปูนใครนี่ มาแกลูกได้ไหม แกหน่อยค่ะ
ไม่ มันเป็นยังไงอะลูก รถไฟบอบไปเที่ยวในป่า
ซื้อมาจากเซเว่น
E I E I O มึงมึงมันจะบาดมือแม่แกให้ก่อน นี่แต่ ว่าทำ
มีมีอันนี้ด้วยลูก ตุ๊ตา
นี่อะไรเนี่ยโอ้ รถไฟบอบไปเที่ยวในป่า
ต่อกันก่อนเอาไปต่อกันก่อน
E I E I O
ต่อกับแม่ให้มันลาเล่น เออเป็นรถไฟ ของเล่นจากเซเว่นอีเลฟเว่น เห็นก็เลยคิดว่าน่าต้องคิดว่าคิดว่าน่าต้องเล่นก็ต้องซื้อมานะพี่น้อง
ก็ต่อกัน อุ้ย นี่ไง แล้วแม่ต่อให้มา
โอ้โห รถไฟปูนปูนของใครเนี่ย ยูนา ยูนายูนารถไฟภาษาฟินแลนด์ยูนา ถ้าเกิดเกี่ยวอะไรกันนี่แหละโง่นะเออ แต่ก็ยุ่งให้ลูกเบิ้งลูกจะได้รู้ว่ามันต้องยุ่ง
นี่ไงลูก นี่ลูกเออ
ในตาจะได้รู้ค่ะ
อันนี้ไงคะอ่ะมานี่มานี่แม่ทำให้ดูอ่ะตรงนี้ต่อแล้วก็ตรงนี้ไงคะ
ทำยังไงคะโอ้โห
รถไฟ อู้ รถไฟหลายขบวนเลย
อ่ะเอามาแล้ว แบบนี้ฉึกฉักฉึกฉักพิษทางตัวนี้คือเอาหัวมันเอา ฮะ
ใช่
บ่แม่นเด้นี่ อันนี้หัวมันอยู่ข้างหน้าสิแหม่
โอเค
เอ้ยไม่พังลูก เอ้ย นี่ไง ทำแบบนี้ไงที่ไงตุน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 ปุนปุน
เอาใส่ตรงนี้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 ให้ดูใส่ก่อนเดี๋ยวหนูใส่ก่อนใส่ตรงนี้ลูกตรงไหนคะอ่ะเอาใส่เลย
โอ้ยพัง
ไม่ใช่ เอาอันนี้
ปูนปูนหนี้จากแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนลิ้นจากแล้ว
ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนตรงนี้อ่ะตรงนี้ แล้วก็เอา ตรงนี้เอาตรงไหนก่อน ตรงไหนก่อนเอาตรงนี้ก่อนไหม
ปูนปูนโอ้ยเอียงเอียงในอาหารบ่ลูกตุ๊กตาบ่
นี่ไง
เขาค้างสัตว์บ่ในอาหารนะ เขาเปิดยังไงอะ เปิดยังไงวะเปิดยังไงลูกอ้น
นี่ไงอะไรเขาไม่ให้เปิดไหมพ่อ
เปิดได้ที่ปูนปูนปูน
อ๋อนี่ไงเขาเปิดข้างบน
อืม ฮะเราทานนั่งอย่างเรียนสั
อันนี้ก็มีด้วยลูกนี่
เปิดเอาทางสองข้างหู้ดิล่ะ
นี่ไง อันนี้ตัวอะไรลูกนี่ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
พ่อซื้ออันนี้มาด้วยมาม่ากับโจ๊กกับอะไรไม่รู้ แต่ว่าคิดว่าจะสั่งแก๊บก็เลย
สร้างให้แม่ สร้างให้แม่แน่ตำหุ้งเผ็ด
แต่ว่าต้องดูแต่ว่าต้องดูก่อนว่ามันปิดหมดหรือยังว่า เที่ยงคืนแล้ว
ก็ต้องรีบดู ร้านส้มตำที่ยังไม่ปิดนะร้านยำ
อืม
วาย อะไรกัดมีกัดดิไดโนเสาร์
กระเป๋าเขาใช้อีกตัวหนึงใช้กระเป๋าใช้
ดิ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 
ถูกไพ่ขางไหม
บัวแล้วค่ะใส่
อ๋อญี่ปุ่น โอเค ถึงโรงแรมแล้วนะคะนอนคืนก่อนนะคะที่อุดรธานีนะจ๊ะ สึกกระปูนสึกกระปูนสึกสักสึกกระสักสึกกระสักปูนปูน
ไปไปค่ะลูก
ไพ่หัวเตียงก็มีเลย
เออแม่ง่วงนอนแล้วนะ
เบสเน่ตัวนี้
มันจะนอนง่ายไหมคะ อืม ตีหนึ่งแล้วนะคะ
มวนบ่ลูกคือบ่ปาก นี่อ่ะปลาซื้อนี่มาให้ด้วย ก็แต่เฮ้ เธอเบิ่งไมโครโฟนลูก
มีไหมแล้วลูกมีไหมร้องเพลงด้วย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มันเป็นขนมมันเป็นขนมข้างใน
เย่ ฮัลโหลร้องเพลงก่อนอ่ะร้องเพลงก่อนนะลูก ฮัลโหลค่ะ
ไม่ไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
พ่อถุงที่แม่ซื้อมาน่ะมันอยู่นั่นน่ะ อยู่ข้างกระเป๋าสีแดงพ่อจะหยิบมาบ่
สีแดงใส่
ถุงเซเว่นน่ะที่แม่ซื้อ
บัว รู้อะไรไหนนะ
ย่างลงไปเอามากินอาหารด้วย
เออ
ฮัลโหลลูก โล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 เขื่อนลำปาว
อันนี้อะไรอ่ะ ทุตาอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถุงผ้า
เออเก็บไว้เก็บไว้
อะไรใส่ไง ทุตากะโต อืม ทุจ้าก่อน โอเค
อื มเก่งมาก อืมที่สุด
ใส่ของเล่นนี่แหละเอาไปใส่ของเล่นลงไปอยู่แล้ว
อืมเอาไว้ใส่ห้องเลย
นะ แม่ เพิ่งอาหาร
พี่ดอกเอ้ยมาหอดแล้ว เอ้ยอ๋อมาหอดหกทุ่มกว่า จะนอนง่ายไหมเนาะ แต่ว่าระหว่างทางกับบ่ค่อยได้หลับเด้ว่าหั่น รับน้อยเดียวเอง จัดการลูก จัดการเลย หูแล้วว่าลืม
นั่งไปเลยนั่งมากนะคะแล้วกัน
หูแล้วว่าลืมอย่าง
เนี่ย
ลืมมันยางมัดผมกับกิบให้ลูก เอาทิ้ง
ฉันเหลียวมึงเห็นฉันเหลียวฉันเหลียวเห็นอยู่ในนั้นอยู่
เอาทิ้งขยะเนี่ยมันสิยิบใส่ปาก
ฉันเหลียวเห็นในนั้นอยู่ไม่ใช่เห็นอยู่ใช่ไหมคือเห็นอย่างเป็นทุงอย่างเป็นยังแต่ไม่ได้ขึ้นถามหรอก
อีฮอดไสล่ะ
ตอนที่ตอนที่อยู่เซเว่นน่ะเพิ่งส่งไงนอน ต้องต้องสมัครแอปใหม่เพราะว่า
เอา
เพราะว่าลบไปโดนแล้ว
อะไรลูกอืม อืม จอมพังของ จอมพังของ
ซื้อไม้เหรียญได้ดูเด้ออะไรซื้อไม้พังจ้า
สร้างไว้แล้ว
ไม้มันสั้นตู่
พอเซลฟี่มาในแม่แม่สิลงเฟซแม่ว่ามีแนวลง
แป๊บนึงจ้าสั่งอาหารอยู่ไป
เซลฟี่กับลูกก็ได้ อืม นาริตะ นาริตะจ๋า ไม่มีสนใจแม่เลย เรียนอย่างเดียวไอ้เต้าไอ้เต้า เต้าติด
อาหาร อืม ก็มีผัดไทยมีหอยแครง
อ่ะอ่ะเซลฟี่มาก่อน
ใครพังของเนี่ยยกมือขึ้นใครสวยยกมือขึ้นก่อน
อ่ะ อ่ะ
ใครสวยยกมือขึ้
เอ
นโอ้ยสวยหลายใครสวยที่สุดในโลกยกมือขึ้น
เอ
พูดจ้าด้วย สาธุ ทางขยะได้ลูก
อยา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 พอ
stop stop มาถ่ายรูปมา เรียกรูปไปเลย
มานี่มาหาแม่เลยมาร้องเพลงกันฮัลโหลโลโลฮัลโหลโล
คือมืด
ฮัลโหลโลโลโลบอมบอม
มา
อ่ะ one two three
มืดเวอร์
อ่ะ one two three อ่ะปั๊บปะ
แต่
อ่ะอ่ะหนึ่งจ่องจำได้ไหมพี่เพิ่มแซงกันเนาะ
อัพตัวถอยหน้าเอา
อ่า
อาจจะเย้
เย้
คือบะหยิบเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โดดีดงโดดีโดดีโดดีดงโดดีโดดีโดดีดง โดดีโดโดดีโดดีโดดีดง จนว่าหลงสนไล่พินดื้อดุยเดือดีดง
โอ้เขาไปเปิดเสียงให้เราไปเปิด
ลำดึมดึมเอาไปป่ะ เอาไปไหม อ่าคนนี้น่ารักจุงเบย คนนี้น่ารักจุงเบยมาถ่ายรูปใหม่มา ถ่ายพักข้างนี้ไหม กดอย่างนี้เลย อะจุกจุกจุกเฮ้ยโดนไอเสามาแล้วนะ โดนไอเสามาแล้วนะจะมาต่อสู้กับเจ้าแล้วนะข้าก็จะกินตับเจ้า <laughs> ข้าจะกินตับเจ้านะชา ตัวนี้ข้าจะบินมาแล้วอุ้ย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 ไดโนโซลัส ไดโนโซลัสอยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหนลูก อีกตัวนึงอยู่ไหนคะนี่ไง นี่ไง เฮ้เฮ้ เฮ้กระโต โอ้ มันหลายตัวมากเลยนะ ตอนนี้มันหลายตัวมากเลยข้ากำลังจะคิดว่าข้าจะกินตัวไหน เจ้าคิดว่าเจ้าจะกินข้าหรือไม่ ตอบข้ามาโอ้ย ห้ามทำร้ายสัตว์ของข้านะ เจ้าห้ามทำร้ายสัตว์ของข้า นี่มาแล้วโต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  คืออะไร มาแล้วนะ อีกหนึ่งตัวที่ข้าพิชิตฝันมันจะมีสี่ตัวตอนนี้เพิ่มมาแล้วสี่ตัวตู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  ตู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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ นี่เนาะ ข้าจะไปแล้ว มันหล่นมาเอานี่ดูมันมันหล่นมันนี่มา บนนี้ค่ะ นี่จะเป็นไดโนโซลัสตัวใหญ่ที่ข้าเคยพบเจอ บ่มีเรียมันเอาคือมันเบิดแล้วจ้า หรือข้าจะมีกระต่ายหนึ่งตัวดีนะ เจ้าคิดว่าเจ้าจะเอาตัวไหนฮะโอ้ย <laughs> โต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  โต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 โอ้โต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 เอา <laughs> โอ้ยล้ม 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 ของเล่นเต็มเฮียนเอ้ยเต็มโรงแรมเลย ต้อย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  ต้อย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  ต้อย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 
กินกับแม่ไหมนี่
อะไรนะ
กินกับแม่ไหม
เออลูกข่อยนั่งครับลูกข่อย มีอย่างให้กินเนี่ยสีสั่งอย่างเนี่ย กดมา เอา เอานี่นะ ฉันบอกกันไม่อยากพวกของมันไก่เรือพวกเอิญพวกอันพัดหอยนะ หอยหอยโจะหอยพัดนี่
อืม
อย่าเฝ้ามึงเดี๋ยวมึงไง
ยำบะ ที่ปั่น บะ ดูนะ
มีไข่ข้าวใช่ไหม
อืม
หมูยอใบตอง ไข่เยี่ยวม้าหนึ่งฟอง
ไม่ได้เอาเด้อ ไอ้ยามาไม่ได้เอาเด้อ
โอ้เขาขายบอกโอ้เขาขาย โอ้แต่ว่าไม่กด
ทำไมไม่กด
นี่ไงที่ซื้อ
อืม
ไข่หมูยอใบตองบอก
ไม่เอาไม่เอาเลยเพราะเขาอยู่นี่
ไม่อย่างนี้ไม่จะสั่งอะไรนี่จะกดอะไรนี่ จะเป็นบ่นี่
อยู่บ่เป็นบ่เคยสั่งจักเทื่อ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปสั่งอาหารให้แฟนก่อนนะจ๊ะแฟนสั่งบ่เป็นจ้า โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไม่เปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนเพศให้นะคะ
เจอกันอี พี ต่อไปนะครับ ไปแล้ว